เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่กองพลทหารราบที่ 7 ทุ่งยั้งทัพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ